นี่เราจะกำลังจะทำน้ำตกนะกำลังย่างหมูอยู่เราไม่มีเตาอบเตาย่างเราใช้กระทะย่าง นั่นแหละ อันนี้เตรียมผักด้วยจ้ะเด้อ ปลาผักกินกับ กับลาบ อันนี้ใส่ใส่ต้นอันนี้ด้วยนะเนี่ยใส่ผักอันนี้ด้วยเนี่ย
แอบเอา
เขาเรียกผักอะไรเออ เหรอ แยบเหรอ
ป้าถ่ายรูปใหญ่เลยนะ
เอามันหอมทำ เนื้อหมูอย่างเดียวใช่ไหมมาม่าไม่ไปติดติดนะที่ไหนไปที่ไหนที่ดินเดิลเหรออ๋อที่โฮมบาเคนแล้วเราก็ว่าอยู่เราเห็นแบบ ใช้บัตรเครดิตที่โฮมบาเคนเราบอกใช้บัตรผักชอบผักชอบที่ผักไปเนี่ย เขาน่าดูของชอบเลย เอา ไม่มีนี่เหรอไอ้ร้านแขกอะแถวบ้านไม่มีเหรอของเกลือเหรอ อันนี้เขาหมักไว้เขาจะทำซุกี้ หมักหมู หมูกับวุ้นเส้น จะทำซุกี้ นี่คือข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวไมโครเวฟเหรอยาย โอ้ตายตายตายแม่ทะลุ ที่จริงเรากินหมด นาที ตั้งเวลาเจ็ดนาทีแต่แบบ โอ้ชอบ แต่ น่ารักนะคะ ป้าใส่ สำหรับที่จะมาทำแบบ เขาเรียกว่าทำน้ำตกนะทำน้ำตกตอนนี้หมูได้ที่ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะตี โอ้ เตรียมเรียบร้อย นี่จะเริ่มแล้วนะคะเริ่ม เริ่มทำอะไรนะ ปรุงเรียกได้ไหม เตรียมใส่หม้อเติม จะเริ่มเครื่องปรุงแล้วนะคะโอ้ เรียบร้อยนะคะปรุงเสร็จ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ผักพร้อม ด้วย